What is going on guys นะ ก็เราจะการ Spirit of Gamer Tv นะครับวันนี้อยู่เกมก็จะคอยที่ Ghost เองนะครับก็เอ่อเอ่อ ก็ผมบอกได้เลยว่าเออผมไม่ค่อยเล่นเกมนี้เลยนะเออ นะผมไม่ค่อยเล่นเกมนี้เลยนะครับดูได้จากยศนะครับเพราะอื่นเขายศไม่เท่าไหร่หกสิบเจ็ดสิบห้าสิบของผมยศหกนะฮะก็เออนี่คือ player นะไม่ได้แบบ จริงๆเรานี้ไม่ได้ดูมีอะไรนะทดสอบโปรแกรมอัดวิดีโอใหม่ด้วยนะลอง โอ้โหโอ้โห ชิวชิวดาวชิวดาว Where where are you? Oh, enemies please no. โอเคนะแบบนี้ผมบอกได้เลยไม่เคยเล่นนะ โอ้ teammate นะอืมอืม จะไปบู๊ตรงไหนวะเนี่ยนี่มันแคมป์ไอ้เนี่ย เอ่อ โอเคเอาเนี่ยบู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 โอเคโอเค let's do this แหลกจังวะ ping เท่าไหร่วะเนี่ยดู ping ยังไงวะ ping ไม่เป็นไง ใช่แหลกวะ คนนึงอยู่ไหนคนนึงอยู่ไหนอะไรโอ้โอ้ฮะฮะกู teammate น่าจะมีคนนะแต่ผมไม่ยุ่ง เนาะเพราะว่าปืนเราเออซับไม่ชินกันนะจะบอกว่า <laughs> ปืนยังไม่ค่อยรู้แล้วไม่ค่อยเล่นเกมนี้ซื้อมาตั้งนานแล้วไม่ค่อยเล่นเลยนะ มันมันแหลกๆแปลกๆวะผมคิดไปเองครับ อุ๊บอุ๊บ มีเสียง กว่าละ มี <laughs> เสียงนะแต่ไม่ทันนะ โอเคโอเคโอเคดูดิมันมันแหลกจังวะหรือมันเครื่องหัวถูกวะ ฮะฮะ ไหนเนี่ย Teammates thank thank you thank you teammate thank you ทำไมไหน teammate วะขอโทษพี่ไม่ทัน ขอโทษผมอ่ะ เออนะเล่นไม่เก่งจริงไม่ค่อยเล่น มันก็แตกต่างกับมอนกับแฟร์เยอะเหมือนกันนะแบ็คโอก็แตกต่างแบ็คโอที่ผมไม่เล่นเลยมาเยอะไม่เล่นจนภาคใหม่ออกมาเนี่ยเพิ่งมาเล่นภาคใหม่เนี่ย โอ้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  คอม เสียงมาก กูว่าละเออขอบคุณเพื่อน เนี่ยไม่เอาเอาอ๋อแย่งคิวแย่งคิวนะ เอ้ยเสียงเสียง ฮะไอ้เหี้ยเพื่อน ดูแบบ <laughs> มีแม็ก ยิงมันสิ what what was ยิงไม่กี่นัด โคตรเหี้ยเหี้ยเกมเหี้ยครับเกมเหี้ยมากอย่าเล่นนะอย่าซื้อมาเล่นนะยังไม่ซื้อมาอย่าซื้อมาเล่นนะครับ โคตรไม่แฟร์เลย ผมไม่ค่อยเล่นเกม เอฟ พี เอส นานแล้วไอ้เล่นนานพอมาพอมาเล่นเอ่อในโน้ตบุ๊กก็ กาก สองคนนี้ลุมกาก นี่แหละวะ แม่งเลย นี่ไม่แน่ใจว่า frame rate ตกหรือว่าเน็ต lag นะดูไม่ออก แต่ผมเดานะน่าจะเป็น frame rate อะ เพราะว่าต้องโปรแกรมใหม่ต้องอัด โอเค we back นะครับมาโอ้ด่านนี้ผมถนัดเลยแหละเล่นเล่นไม่เคยเล่นเฮ้ย enemy enemy Mister Enemy where are you อ๋อ acid โอเค enemy อีกแล้วเหรอ enemy อีกแล้วเหรออ๋อ ขอโทษครับ ไปเล่นไปเล่น ด่านมันเล็กไอ้เนี่ย โอ้ enemies them enemy กระตุกกระตุกวะ เนี่ยคนมันวิ่งเข้ากระตุกเลย ตัวที่เต็มเน็ตผมกระตุกวะ เน็ตกระตุกมากกว่าเดี๋ยวต้องไปการเล่นเน็ตสักหน่อยแล้วไม่ไหว เล่นนี้ไม่ไหว เก็บความค้าเบื่อแล้ววะอืม เฮ้ยเจ้านั่นนั่นนั่นคนเหรอเฮ้ยเชี่ยมันแคมป์อย่างนั้นเลยเหรอวะมองไม่เห็น ผมยิงขา ชิบหายแล้วชิบหายแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวตัว ตัวทำไมเข้ามาวะ หน้าบ้านเหรอ ไม่ใช่บ้านเฮียเฮีย โอเคโอเค survive survive at least hello Oracle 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 ไม่นะอยู่ในบ้านน่าจะปลอดภัยนะน่าจะ ไปไปไปสู้ ทำไมแคมป์ทำไมแคมป์แคมป์พวกตุ๊ด ไอ้ใครยิงวะ ไหนวะ มองไม่เห็นวะ ควันเยอะเกมนี้ เฮ้ยอืม ไม่รู้ว่าผมคาได้นี่คือผมแหลกหรือว่าผมอะไร เฮียอะไรไอ้เชี่ยเอ้ยไอ้เหี้ย teammate please no ห้องนี้อันตรายนะเฮ้ย จะตายดิวะ ไม่รู้ตัวอย่างกูยิงเงี้ย บางคนก็ตาถั่วนะแต่นี่ก็ถั่วเกินไปนะ เฮียช่วยด้วย นี่ดักดักดักโอเค โอเคโอเคโอเค เมื่อกี้ไฟอย่างนี้ออกไป You kill my teammates and I can't fucking kill you. Shit. เฮ้ย มัน spawn ตรงนั้นนะ spawn ดีจัง Ballistic vest นะมันต้องแบบ ballistic vest นะ ดูดิเสียง เกมนี้มันดูยากว่ะ โอเคโอเคไม่ได้ไม่ได้เริ่ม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 เป็น death streak แล้วเริ่มเป็น death streak แล้วฮะไม่ได้ไม่ได้ วางวางดิรีบวางชิบหายแล้วมาแล้ว พี firing พี firing เฉียไอ้มึงอะไรเนี่ยพัดกันหาเลยเนี่ย ยิงหมดวงเลย อวยเถอะ
Oracle, watch your six.
อ๋อมี Oracle มันเลยรู้ Oracle ไม่ใช่เต็มนะ ไปอีก ไอ้เหี้ยข้างหลังมาหายวิ่งดิ อะไรครับใครจะมีดอะไรจะมีดอะไรผมไม่ได้ไม่ได้ยากยากยากพี่ยากจริง
Satcom uplink enabled.
เฮ้ย เฮ้ย มึงแอบมึงเนี่ยเหรอ ไอ้เหี้ยฝรั่งมันตุ๊ดว่ะ เล่นเซิร์ฟอเมริกานะฮะ เพราะว่าอยู่อเมริกาเฮ้ย shotgun อะไรไม่ได้ไม่ได้โอ้ ยากพี่ยากยากปล่อยปล่อยผมไม่ยาก
We're winning this fight.
มันวะข้างบนวะระวังข้างหลังมันต้องมาข้างหลังครับ ตัวไอ้เออ อะหมา หมาบากระสุนอโดอโดอโด เจียมันน่า อ่ะแล็กซ์ ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว อืม มองไม่เห็น ยังเดินมาตรงหน้าเลยยังมองไม่เห็นอีก มันแมปมันดูแบบ อ้า the birds
Friendly Oracle overhead.
เฮ้ยโช มันเออทีเมเตอร์ นี่เรากำลังแพ้ชนะเราชนะว่ะได้ไงวะเนี่ย
Enemy SATCOM spotted.
กูเห็นมึงนะเว้ยกูยิงไม่โดนหมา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  โดนหมาเรฟ แต่กระสุนช้าไปหน่อย
Active.
โอเคโอเคเอาจริงนะ เล่นแบบเล่นแบบเล่นแบบ เล่นแบบ professional นะฮะ ระเบิด professional จริงไหม โอเคแปดสี่ยี่ครับสกอร์มัน ปีนะฮะ โอ้ ระเบิดเยอะนะ อะไรอะไร comeback อะ ยังไงอะ โอ้ shit flash ชนะ
Accomplished.
ชนะได้ไงครับผมไม่อยากเชื่อเลย โอ้นี่ไงผมอยู่ใน background โอ้หล่อฮะ โอ้ถ้าเมื่อกี้ผมยิงเนี่ยน่าปิดแล้วนะสองเกมคงจะเพียงพอสำหรับคลิปหนึ่งนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการผมนะอาจจะมีคลิปโง่ๆอย่างนี้มาอีกสักหน่อยนะถึงแม้สกอร์จะโง่ขนาดนี้นะบัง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 ไม่ได้เออก็ เออเจอกันคลิปหน้าฮะ